เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้พุทธภาษิตที่จะนำมา คุยให้ญาติโยม ทุกท่านฟังนี่ก็คือ สุภาษิตที่ว่าสุขังยาวะชราสีลัง ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา นะทีนี้เรามาดู ศัพท์นะทีละคำคำแรกนะคำว่าสุขัง สุขังหรือว่าที่เรารู้จักกัน ว่าหมายถึงความสุขนั่นแหละนะ มาจากคำว่าสุนะสุนี่แปลว่าดีก็ได้ แปลว่างามก็ได้แปลว่าง่ายก็ได้นะ ในที่นี้จะแปลว่าง่ายนะ คำว่าสุนะคำแรกรวมกับคำว่าขมะนะขมะแปลว่าทน นะความสุขเนี่ยถ้าแปลตามศัพท์ก็คือทนได้ง่าย นะเอามารวมกันแล้วก็ตัด ตัวมะออกนะเหลือแค่สุขะนะหรือ ตามศัพท์ก็คือศัพท์ว่าสุขัง นะความสุขเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย พูดนะเกี่ยวกับความสุขของผู้ครองเรือน หรือที่เราเรียกว่าคฤหัสถ์เนี่ย เอาไว้สี่ประการ นะ สุขตัวแรกก็คือ สุขจากการที่เรามีทรัพย์นะหรือที่เรียกว่าอัตถิสุข นะสุขตัวที่สองเนี่ย สุขจากการใช้จ่ายนะทรัพย์นะหรือว่าเรียกว่าโภคสุขนะ ตัวที่สามนะคือสุขนะที่เกิดจากการที่ ไม่มีหนี้สินนะ อนันสุขนะแล้วก็สุขตัวสุดท้าย ก็คือสุขนะที่เกิดจากการกระทำการงานที่ไม่มีโทษนะ อนวัชสุข นะก็เป็นสุขสี่อย่างนะ สุข นะที่ว่าเนี่ยนะจะเกิดขึ้น นะเมื่อเรา มีศีลนะ ศีลนะคำว่าศีลเนี่ยหรือว่าตามศัพท์ก็คือศีลัง หรือว่าศีละเนี่ยมาจากศัพท์ สี่คำนะ ที่มาของคำว่าศีลเนี่ย ตัวแรกเนี่ยนะคำว่าศีละเนี่ย มาจากคำว่าศิระนะที่แปลว่ายอดนะหรือแปลว่าศีรษะ นะสิ่งที่สูงสุด สิ่งที่ประเสริฐนะสิ่งที่เป็นยอดเนี่ย คำที่สองคำว่าศีละที่แปลว่าปกติ นะคำว่าปกติ แล้วก็คำที่สามนะสีตละนะสีตละแปลว่าเย็น นะแล้วก็คำสุดท้ายคำว่าสีวะ นะสีวะก็แปลว่าปลอดโปร่ง หรือว่าปลอดภัย นะก็จะกลาย จากสี่คำนี้นะสุดท้ายก็จะ กลายเป็นคำว่าศีลที่เราใช้นะ ที่เราคุ้นเคย ว่าหมายถึงข้อห้าม นะศีลที่หมายถึงข้อห้ามที่เป็นหลักปฏิบัติ ที่เราคุ้นเคยกันนะก็มีห้าประการเวลาเรา รับศีลห้าเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นข้อปฏิบัติพื้นฐาน นะของชาวพุทธนะที่เป็นอุบาสก อุบาสิกานะ ศีลข้อแรกก็คือ ปาณาติบาตนะคือไม่ฆ่าสัตว์นะข้อสองอทินนาทานนะไม่ถือเอา สิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ นะ ข้อสามกาเมสุมิจฉาจารนะการไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อสี่นะมุสาวาทนะ เว้นจากการพูดปด นะจริงๆครอบคลุมไปถึงเรื่องการพูดส่อเสียด นะพูดคำหยาบแล้วก็พูดเพ้อเจ้อด้วย นะแล้วก็ ข้อสุดท้ายสุราเมรยะนะ ก็ข้อนี้ก็ เว้นจากการดื่มสุราของมึนเมาที่จะทำให้ขาดสติ นะหรือว่าจะพูดให้ เข้าใจง่ายๆนะจำง่ายๆก็ ศีลก็คือสิ่งที่เราปฏิบัตินะแล้วทำให้เราไม่โหดร้าย นะไม่มือไว ไม่ใจเร็ว นะไม่ขี้ปดแล้วก็ไม่หมดสติ นะอันนี้ก็ศีลเนี่ยถ้าเราทำได้อย่างเนี้ย นะนอกจากจะเป็นประโยชน์นะกับตัวเราเองแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์กับคนรอบข้างด้วย นะถ้าคนในสังคมทุกคนมีศีลเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข นะแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัย ซึ่งกันและกัน นะสามารถนำความสุขมาให้ ทั้งตัวเองนะแล้วก็คนรอบๆนะคนรอบๆตัวคนในสังคม นะ ศีลนำสุขมาให้ตราบเท่าชรา นะศีลเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นข้อปฏิบัติพื้นฐานที่ หลายๆคนเนี่ยนะละเลยนะแล้วก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องจำเป็นแต่จริงๆแล้วศีลเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ ชี้นะเป็นตัวชี้วัดเป็นตัวบ่งชี้ความสมบูรณ์ นะของแต่ละบุคคล นะเหมือนกับที่เขาบอกว่า อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย นะบุรุษด้วย ไม่มีศีล ก็สิ้นสีนะ อันนักบวชไม่มีศีลก็สิ้นดี นะข้าราชการศีลไม่มีก็เลวทราม นะก็ศีลก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้โยมทุกคนเนี่ย คิดพิจารณานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ฝากศาสนาไว้กับแค่พระภิกษุสงฆ์นะ พุทธศาสนาเนี่ยนะพระองค์บอกว่าจะอยู่ ยืน นานได้เนี่ยนะก็ด้วยพุทธบริษัทสี่นะภิกษุภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เรามัวแต่ มองนะคนอื่นว่าเอ้ยคนพระไม่มีศีลเลยนะเรา ลองเปลี่ยนมุมมองนะเปลี่ยนมาพิจารณาตัวเองว่าศีลที่เราถือปฏิบัติอยู่ นะอย่างโยมเนี่ยเป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยก็ลองดูว่าตัวเองเนี่ย มีศีลห้าที่เคร่งครัดสมบูรณ์แล้วหรือยังนะโยมลองสังเกตดูดีๆนะพระเนตรนะของพระพุทธรูปเนี่ย เขาไม่ได้ปั้นให้เบิกกว้างให้มองไปไกลตัวนะ ถ้าโยมสังเกตพระเนตรของพระพุทธรูปเนี่ยจะก้มต่ำนะจะมองแค่ใกล้ๆนะเขาเรียกว่าเป็นพระเนตรที่มองตัวเองพิจารณาตัวเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะไปมอง ว่าผู้อื่น ขาดศีลนะเราลองพิจารณาตัวเองว่าศีลของเราเนี่ย มีครบถ้วน พร้อมนะสมบูรณ์แล้วหรือยัง นะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เราทุกคนในสังคมนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นะอันนี้ก็ฝากให้ทุกคนเอาไปปฏิบัตินะเจริญพร